CPN ราคา 50 บาท กับ Sabina ราคา 19 บาท พี่ประภาสชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ ขอมุมมองความเสี่ยงของทั้งสองบริษัทครับ
พี่คิดว่าทั้งสองตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีทั้งคู่ แต่ว่าคนละมิติกันซาบีน่าเนี่ยนะครับจุดน่าสนใจแล้วกันนะก็คือปันผลเขาเยอะมากนะเขาว่าปันผล 100% เหตุผลเป็นเพราะว่าซาบีน่าเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุนอีกแล้ว
อืม
เพราะโรงงานไม่ทำแล้ว
อืม
มีแต่ลดลงลดลงด้วยซ้ำนะทำให้ซาบีน่าเนี่ยก็ยังสามารถเติบโตได้
อืม
แต่ว่าเป็นเชิง marketing ก็ปันผลก็เยอะมากตอนนี้สัก 7.5%แล้วมั้งส่วน CPN เนี่ยด้วยความที่ธุรกิจเขาเนี่ยเป็นธุรกิจลงทุน มันต้องเก็บเงินไว้ลงทุนทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถปันผลได้เยอะแต่จุดแข็งของ CPN เนี่ยพี่คิดว่าในเรื่องของรูปแบบรายได้หลักของ CPN เนี่ยมันคือห้างสรรพสินค้าให้เช่าใช่ไหมแล้วก็
เออ
Office Building ซึ่งมันมีความ recurring สูงมาก พี่คิดว่าความสม่ำเสมอของรายได้แล้วกันนะ CPN เนี่ยมีสูงกว่า เพียงแต่ว่ารูปแบบรายได้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเคสแบบนี้คือบอกว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
อืม
แล้วแต่ว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไร ถ้าเราอยากได้ปันผลมากกว่า พี่คิดว่าซาบีน่าตอบโจทย์กว่า ถ้าเราอยากอยู่กับธุรกิจที่ recurring สูงมากๆ แล้วอำนาจต่อรองสูงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า
อืม
CPN ก็อาจจะตอบโจทย์กว่าเป็นต้นแต่ปันผลก็อาจจะน้อยหน่อย